ลงของพี่ไปอะ แต่แม่งรอเงินเดือนออก บอกว่าพี่ผม
ถ้าทางจะหมดแล้วถ้าลองจะดอกไม่เหลือแล้วขายแล้ว ไม่รอชั่วโมงเนี้ยไม่รอใครแล้วครับขายมาก่อนแล้วขายก่อนแล้วไปรอกันเดินใครแล้วชั่วโมงนี้
ลกแมวเครื่องรางเครื่องรางร้านพิเศษก็จะเป็นแบบสไตล์แบบ
สไตล์นี้เลย
สไตล์
ดู
เนี่ยถ่ายหน้าพระได้เพราะว่า
โชคลาภเดี๋ยวคงกระพันชาตรี
คนน่ะชอบดูหน้าพระเว้ยว่าเอ้ยร้านพี่เขามีอะไรบ้างแล้วอะไรสนใจเพราะว่าบางทีลูกค้ามีหลายอย่าง
หนังเสือแล้วก็เปิ่นก็มีเนี่ยหนังเสือเนี่ย
ไหนขอดูหลวงพ่อเปิ่น
ดูได้นะเป็นตัวหนังเสือ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะอันนี้หลวงพ่อเปิ่นผมเพิ่งปล่อยไปดอกนึงพี่ ปล่อยหลวงพี่ไปไอ้ดอกเขียวอะ
อ๋อ
ปล่อยไป5 บาท เอามา2 บาทไปแล้ว
มีหนังเสือใหญ่ยกโค้ง
อันนี้ สอคอโค้งนะฮะสอคอโค้ง
คอโค้ง
พูดเต็มไม่ได้แต่ผมโดนบินเลย
โดนใช่ไหม
บิน เรียกว่าบิน จริงๆหลายคนอ่ะดูหน้าพระรวมๆร้านพิเศษก็คือว่าบางคนเขาอาจจะมองหาพระอยู่เพราะว่าเขาอยากรู้ว่าหน้าพระเป็นไงบ้างแล้วเขาก็จะมา
จะหลากหลาย
หลากหลายแต่
ร้านที่จะหลากหลาย เครื่องลงเครื่องรางมีหมดสมเด็จพระเก่าพระใหม่
คือตอนนี้ต้องบอกว่า หินเกาะล้านน่ะพี่เสมขายไม่ได้ละเพราะว่าในตอ มีคนเปิดร้านใหญ่เลย
อ๋อ
โอ้โหแล้วขายราคาเริ่มต้น199